ในบทนี้นะคะ เราจะมาดู flow ของ Purchase Order Management หรือระบบจัดซื้อกันค่ะ เอกสารขั้นตอนแรก ก็คือใบขอซื้อ หรือใบขออนุมัติจัดซื้อ ภาษาอังกฤษก็คือ Purchase Request ตามหมายเลขหนึ่งนะคะ จากใบขอซื้อก็จะนำมาทำใบสั่งซื้อ ภาษาอังกฤษคือ Purchase Order ตามหมายเลขสอง และเมื่อซัพพลายเออร์พร้อมที่จะส่งสินค้ามาให้เรา ก็จะนำ invoice ซื้อ ซึ่งอาจจะเป็น invoice ซื้อสด หรือ invoice ซื้อเชื่อก็ได้ นำมาให้เราพร้อมกับสินค้า เพื่อให้เราเซ็นรับสินค้า และในบางครั้ง เราอาจจะมีการส่งคืนสินค้าให้ซัพพลายเออร์ หรือไม่ได้ส่งคืน แต่มีการลดหนี้ ลดยอดเงินที่สั่งซื้อ ก็จะเกิดเอกสารหมายเลขสี่คือใบลดหนี้ เมื่อเราทำการบันทึกเอกสารต่างๆ ลงในโปรแกรม โปรแกรมก็จะทำการเชื่อมโยงไปยังระบบต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง หรือ Automatic Link ให้นะคะ อันดับแรก เชื่อมโยงไปยังระบบบริหารสินค้าคงคลัง โดยไปเพิ่มยอดสินค้าในสินค้าในสต็อก เราจะเห็นได้จากรายงาน stock card และรายงานสินค้าและวัตถุดิบแบบ FIFO หรือรายงานสินค้าและวัตถุดิบแบบ Average และถ้ามีการตัด Purchase Order เราก็สามารถติดตามได้ว่ามีสินค้าที่ยังค้างรับจากซัพพลายเออร์เท่าไหร่ เกิดจาก Invoice ใบไหนบ้าง อันดับที่สอง เชื่อมโยงไปยังรายงานภาษีซื้อ โดยจะนำเอกสารซื้อที่เป็นภาษีซื้อถึงกำหนด ไปแสดงในรายงานภาษีซื้อให้อัตโนมัติ อันดับที่สาม เชื่อมโยงไปยังระบบเจ้าหนี้ โดยไปทำการเพิ่มยอดเจ้าหนี้การค้าให้ ในกรณีที่เป็นการซื้อเชื่อ เราจะเห็นได้จากรายงานการ์ดเจ้าหนี้นะคะ อันดับที่สี่ ไปทำการลงบัญชีให้อัตโนมัติ หรือเชื่อมโยงไปยังระบบบัญชีแยกประเภทให้นั่นเอง เราก็จะเห็นได้จากรายงานงบการเงิน และอันดับที่ห้า เราสามารถนำตัวเลขจากการคีย์ invoice ซื้อใบลดหนี้ ไปแสดงในรายงานวิเคราะห์การซื้อต่างๆ เช่น ประวัติการซื้อล่าสุดว่าซื้อจากผู้จำหน่ายรายไหน ซื้อสินค้ารายจากผู้จำหน่ายรายไหน ที่มีตัวเลขราคาซื้อต่ำสุดเป็นต้น อันนี้คือภาพของการเชื่อมโยง และก็ flow ของเอกสารในระบบ Purchase Order Management นะคะ